ครับผู้ชมครับมาพบกับรายการว2 ว8ทันเหตุทั่วไทยในช่วงสุดท้ายของวันนี้นะครับวันนี้2ชั่วโมงรวดนะฮะตั้งแต่ 11 โมงถึง บ่ายโมงตรงนะครับ เราจะไปชม การบรรจุร่างอาจารย์ใหญ่นะครับร่างอาจารย์บางคนทราบไหมว่าอาจารย์ใหญ่คืออะไรนะครับ ก็คือผู้ที่บริจาคร่างกายนะครับตัวเองเวลาตายไปเนี่ย ยังมีประโยชน์นะครับร่างของเราเนี่ยเวลาเสียชีวิตหรือตายไปเนี่ยยังสามารถ ทำประโยชน์แก่คนอยู่ข้างหลังได้นะครับไม่เป็นผู้ที่เรียนแพทย์พยาบาล นักศึกษาแพทย์เนี่ยต้องไปดู ร่างศพต่างๆนะครับเพื่อมาอะไรเพื่อศึกษานะครับ เพื่อที่จะมาช่วยชีวิตคนนี้แหละครับ เพราะนั้น เดี๋ยวเราจะไปติดตามการบรรจุร่างอาจารย์ใหญ่กับน้องอะตอมนะครับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เมื่อวันที่ 11 มีนาคมนะครับไปพบกับน้องอะตอมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาตอม Lady Rescue นะคะ วันนี้พาผู้ชมมายังฝ่ายกายวิภาคศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ มาร่วมพิธีบรรจุร่าง ผู้อุทิศร่างกายเพื่อการศึกษาประจำปี 2556 นะคะ รวมทั้งสิ้น 249 ท่านค่ะเพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาและไว้อาลัยต่อผู้ที่อุทิศร่างกายเพื่อการศึกษาหรืออาจารย์ใหญ่ของนักศึกษาแพทย์นะคะ งานจะจัดขึ้นระหว่างเมื่อวันที่ 10 ค่ะ ถึงวันที่ 24 มีนาคม 2557 สำหรับภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามชมได้ต่อจากนี้ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้อะตอมได้อยู่กับ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ธันวาตันสถิตนะคะ ขออนุญาตเรียนถามวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ค่ะ
ครับ วันนี้เป็นการบรรจุอาจารย์ใหญ่ลงโลงนะครับ ก็หลังจากเราเรียนกันมาตลอด 1-2 ปีแล้วเนี่ยเราก็ บรรจุอาจารย์ใหญ่เพื่อที่จะนำไป จัดพิธีทางศาสนาต่อไปครับ
ค่ะ อยากเรียนถามอาจารย์ว่าคณะนักศึกษาแพทย์กับอาจารย์ใหญ่มีความเพียงพอในการเรียนการสอนไหมคะ
ปัจจุบันยังมีความต้องการมากขึ้นนะครับ ถึงแม้ในปีนี้เนี่ยเราจะเรียนกับอาจารย์ใหญ่ถึง 249 ร่าง แต่ว่าคาดว่าในปีถัดไปเนี่ยน่าจะเพิ่มเป็น 300 ครับ
ค่ะ อยากให้ท่านอาจารย์ช่วยผู้เชิญชวนประชาชนที่มาสนใจให้มาร่วมกิจกรรมในการครั้งนี้ค่ะ
ครับ เนื่องจากอาจารย์ใหญ่นะครับมีความจำเป็นต่อวงการแพทย์เป็นอย่างมากในปัจจุบันทำให้เรามีความจำเป็นที่จะรับร่างท่านเพิ่มขึ้นครับเราเชื่อว่าทุกศาสนาเหมือนกันนะครับคือ มุ่งหวังที่จะทำความดี ก็สิ่งนี้เป็นผลบุญครั้งสุดท้ายที่ท่านสามารถจะทำได้ครับ ขอเชิญชวน ลูกหลานให้การสนับสนุนด้วยนะครับ
ค่ะอยากให้อาจารย์พูดขอบคุณหน่วยงานที่มาช่วยเหลือในวันนี้ค่ะ
ครับ ทาง <coughs> คณะแพทยศาสตร์และโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับต้องกราบขอบพระคุณเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครรวมทั้งผู้จัดการมูลนิธิปอเต็กตึงครับเพราะว่าทั้งโรงก็ดีนะครับเป็นการบริจาคโดยตรง แล้วก็กำลังคนช่วยเหลือนี้สำคัญมาก ทางคณะแพทยศาสตร์เนี่ยนิสิตแพทย์ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงครับไม่สามารถที่จะบรรจุอาจารย์ใหญ่ได้เอง
ตอนนี้เราได้อยู่กับนักศึกษาแพทย์นะคะ อยากให้แนะนำตัวกับทางบ้านหน่อยค่ะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะ ชื่อสุนิสาสวภาคลิมกุลค่ะ เป็นนิสิตชั้นปีที่2ค่ะ
ครับสวัสดีครับ ชื่อธนกิจพงษ์พิทักษ์เมธานะครับ ก็เป็นนิสิตชั้นปีที่3นะครับ เป็นประธานจัดงานปีที่แล้วครับ
ค่ะ อยากให้เล่าถึงความรู้สึกในวันนี้หน่อยค่ะ ว่ารู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณ ท่านอาจารย์ใหญ่นะคะ แล้วก็รวมถึงญาติของท่านอาจารย์ใหญ่นะคะ ที่ได้สละแล้วก็อุทิศร่างของท่านนะคะให้พวกเราได้ศึกษาค่ะ แล้วก็สำหรับพี่ๆทุกท่านนะคะที่ได้มาช่วยงานในวันนี้นะคะ ทั้งมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะและรวมทั้ง คณาจารย์นะคะ ก็ ที่ได้สนับสนุนพวกเราในการจัดงานค่ะ
ค่ะ แล้วพี่อีกคนหนึ่งล่ะคะ
ครับก็รู้สึกแบบซาบซึ้งในบุญคุณของท่านอาจารย์ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ บอกเลยว่างานชิ้นนี้ครับถ้าประสบความสำเร็จไม่ได้ถ้าเกิดขาดความช่วยเหลือจากบุคคลหลาย ๆ ฝ่ายนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณญาติๆทุกคนที่ยังมีจิตศรัทธาช่วยเหลือและการบริจาคร่างกายนะครับ ก็สำหรับการเป็นอาจารย์ใหญ่นั้นก็จะสามารถก่อให้เกิดประโยชน์และก่อให้เกิดความรู้สร้างคนให้เป็นแพทย์ได้นะครับ ก็ขอบคุณมากเลยครับ
ชวนท่านผู้ชมมาร่วมทำบุญหรือบริจาคร่างกายหน่อยค่ะ
ค่ะก็สำหรับพวกเรานิสิตแพทย์นะคะ การเรียนที่สำคัญที่สุดนะคะ ในชั้นปีที่2นะคะ ก็คือการเรียนกับท่านอาจารย์ใหญ่ค่ะ จะขาดไปไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเรียกว่า จบไม่เป็นแพทย์ที่สมบูรณ์นะคะ ถ้าไม่ได้เรียนกับท่านอาจารย์ใหญ่ค่ะ ก็ พวกเราได้ศึกษานะคะ ได้รับความรู้มากมายนะคะ จากร่างที่ท่านได้อุทิศได้สละให้กับพวกเราได้เรียนค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมกันบริจาคร่างกายให้ เพื่อให้เป็นการศึกษาในชั้นปีต่อๆไปของนิสิตค่ะ
ค่ะในการที่เราจะบริจาคร่างที่มาเป็นอาจารย์ใหญ่นะคะ บริจาคได้ที่ไหนเหรอคะ
ครับก็สามารถบริจาคร่างกายได้ที่ศาลาชินทัศน์ครับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้ตลอดเวลาราชการเลยนะครับ
ค่ะแล้วถ้าเมื่อเราถึงแก่กรรมแล้ว แล้วทีนี้เราจะติดญาติจะติดต่อได้ทางไหนอะคะ
ค่ะก็เมื่อถึงแก่กรรมแล้วนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0838299917 ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคงสงสัยคำว่าอาจารย์ใหญ่หมายถึงอะไรนะคะ อาจารย์ใหญ่เป็นชื่อแพทย์ที่ทุกคนใช้เรียกผู้อุทิศร่างกายเพื่อการศึกษาด้านการแพทย์นะคะ เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติที่อุทิศร่างเป็นครูสอนนิสิตแพทย์นะคะ เพื่อนำความรู้นั้นไปใช้ในการรักษาผู้ป่วยให้หายจากอาการเจ็บป่วย และสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุขได้อีกตราบชั่วชีวิตของการเป็นแพทย์จึงนับว่าการอุทิศร่างกายเพื่อเป็นอาจารย์ใหญ่ เป็นการทำกุศลครั้งสุดท้ายแห่งชีวิต ที่สร้างคุณประโยชน์ให้วงการแพทย์เป็นอย่างมากค่ะ ค่ะนี่เป็นการนำร่างอาจารย์ใหญ่นะคะ ที่ลงมาจากอาคารเรียนเพื่อจะลงมาบรรจุในโรงนะคะ เพื่อจะทำพิธีการต่อไปค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราได้อยู่กับคุณอู๊ดเป็นต่อนะคะ เราได้มาสัมภาษณ์ดาราที่มาร่วมพิธีในวันนี้นะคะช่วยแนะนำตัวให้กับทางบ้านหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมอู๊ดเป็นต่อครับผมศิลปิน45อาสาสมัครปอติ๊กตึงครับ
ค่ะอยากให้เล่าถึงความรู้สึกที่มาร่วมพิธีนี้ค่ะ
พิธีบรรจุอาจารย์ใหญ่นะฮะก็ มา ถ้าว่างเราก็มาทุกปีจริงๆเรามาแบบสบายๆฮะไม่ได้คิดอะไร คิดแค่ว่าถ้าเรามีเวลาเราสละเสียสละแบบคือบรรจุร่างอาจารย์ใหญ่ก็ไม่ได้เปิดให้ใครมาแบบคนทั่วไปมาอะไรเงี้ยก็จะมีแต่อาสาแล้วก็นักศึกษาแพทย์แล้วก็ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะมันเป็นการ ได้กุศลนะ มาเจอร่างอาจารย์ใหญ่ที่เขาอุทิศให้กับนักศึกษาเพื่อจะศึกษาว่าโรคนี้รักษาไงวิธีผ่าตัดนู่นนี่นั่นเยอะหลายกระบวนการแต่เราไม่ได้คิดถึงตรงนั้นหรอกเราคิดว่าเราอยากมาน่ะเราว่างแล้วอยากมาแบบอยากมาดูอยากมาทำงานอยากมา แบบเราเป็นอาสาเนี่ย
ปีที่ขาดอาจารย์ใหญ่นะคะอยากให้พี่อู๊ดช่วยออกความคิดเห็นในเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ปีต่อปีที่ขาดอาจารย์ใหญ่ใช่ไหมอันนี้ก็เข้าใจนะครับบางคนก็ไม่รู้ว่า บริจาคร่างกายเพื่ออะไรทำไมยังไงทำไมต้องไปให้เขาทำอย่างนู้นอย่างนี้อันนี้คือสิ่งที่ผมได้ยินมาแต่ผมไม่คิดอย่างนั้นคือผมเป็นคนง่ายอ่ะผมคิดง่ายๆก็คือตัวผมเองวันนี้เลยนะฮะซึ่งผมคิดมาเมื่อเป็น10 ปีแล้ว ว่าผมจะบริจาคร่างกาย วันนี้แหละวันนี้ผมจะบริจาคด้วย ก็อยากจะเชิญชวนนะครับถ้าเกิดใคร อยากจะเสียสละ ให้กับ โรงพยาบาลหรือว่านักศึกษาแพทย์ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อลูกต่อหลานในอนาคตเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บทุกวันนี้มันมาเรื่อยๆวิธีการของมันก็ซับซ้อนมากขึ้น การรักษาเราก็ต้องทันมันถ้าไม่มีอาจารย์ใหญ่หรือว่าไม่มีคนที่แบบจะให้นักศึกษาเรียนเนี่ย เราก็ จะเรียนกับใครอะใช่ไหมฮะเพราะว่านอกจากอาจารย์ใหญ่แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เท่าไหร่รู้อย่างเดียวว่าวันนี้ผมมาบริจาคร่างกายให้นักศึกษาเพื่อให้เขาศึกษา ร่างกายมนุษย์แค่นั้นเองฮะส่วน บำเพ็ญกุศลทางญาติผมก็จะมารับไปเหมือนเดิมฮะไม่ได้ซีเรียสไม่มีอะไร ไม่อันตรายครับดีด้วยซ้ำ
ตอนนี้เราได้อยู่กับดารานักแสดงอีกหนึ่งท่านนะคะ ช่วยแนะนำตัวให้ทางบ้านได้รู้จักหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ เมย์บันทิตานะคะ ก็เป็นนักแสดงจากช่องเจ็ดสีค่ะ
อยากให้เล่าถึงความรู้สึกในวันนี้นะคะว่ารู้สึกอย่างไรบ้างคะ
สำหรับความรู้สึกวันนี้รู้สึกว่า เขาเรียกว่า เปรมปรีมีความสุขค่ะ เพราะว่าเราได้ทำบุญได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมดีๆ และได้ช่วยเหลือน้องๆ ได้ช่วยเหลือใครหลาย ๆ คนอะไรเงี้ย
ค่ะพี่เมย์มาเป็นปีแรกหรือเปล่าคะหรือว่ามาตั้งแต่ปีไหนแล้วคะ
ปีนี้นะคะเป็นปีที่ 4 แล้วค่ะ เขาบอกเลยว่าตอนปีแรกเนี่ยตื่นเต้นมากเพราะรู้สึกว่าเราไม่เคยแบบเฮ้ยมาช่วยบรรจุร่างอาจารย์ใหญ่มันจะน่ากลัวไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาถึงปุ๊บเนี่ยจริงๆมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลย แล้วพอมาปุ๊บก็ยิ่งติดใจ แล้วก็กลายเป็นว่าต้องมาทุกปี ทุกปีก็จะเคลียร์คิวเพื่อมางานนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
อยากให้ผู้เชิญชวนท่านผู้ชมที่ให้มาบริจาคร่างกายอะค่ะ
ก็อย่างที่เห็นนะคะวันนี้เมย์มาช่วยบรรจุร่างกายบริจาคอาจารย์ใหญ่แล้วเมย์ก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่อุทิศร่างกาย เพื่อให้เป็นการศึกษาให้กับน้องๆนะคะสำหรับทุกๆคนนะคะเมย์ขอเชิญชวนเพราะว่าจริงๆแล้วเมย์เชื่อว่าคนเราเนี่ยเวลาเรา ตายไปเราไปเนี่ยเราก็ไม่สามารถเอาร่างกายไปได้แต่สิ่งสำคัญคือเราสามารถทำอะไรให้คนรุ่นหลังได้การอุทิศร่างกายเป็นส่วนหนึ่งเป็นกิจกรรมดีๆและที่สำคัญสามารถทำให้น้องๆรุ่นหลังเนี่ยได้เอาร่างกายเราไปเป็นศึกษาแล้วก็ได้ความรู้และเอานำความรู้นั้นไปช่วยเหลือคนอื่นต่อๆไปค่ะมันก็เหมือนกับเป็นน้ำใจแบบ วงคลื่นนะช่วยกันทีละนิดแต่ว่ามันก็จะกระจายแผ่กระจายไปไพศาลยังไงก็ช่วยกันนะคะ
ครับผู้ชมครับนั่นก็คือ การ ทำงานของเจ้าที่นะครับในการ บรรจุร่างอาจารย์ใหญ่นะครับก็จะขอเชิญชวนผู้ชมนะฮะหลายๆท่านที่ มีความประสงค์จะบริจาคร่างกายนะครับเพื่ออย่างน้อยก็เป็น ประโยชน์ต่อสังคม และก็เป็นประโยชน์ต่อคณะผู้ที่เรียนหมอพยาบาลนะครับจะได้ไปศึกษาแล้วก็เพื่อมาช่วย ทุกคนนะฮะ ที่ยัง ไม่ไปฮะยังอยู่นี่แหละนะครับก็คือขอเชิญชวนนะฮะท่านใดที่จะบริจาคร่างกายเมื่อถึงแก่กรรมแล้วนะครับให้กับทางโรงพยาบาลต่างๆก็หรือที่สภากาชาดไทยก็ได้นะครับบริจาคได้นะครับหรือติดต่อหน่วยงานต่างๆได้ฮะเขาจะมีแผนกการขอรับบริจาคร่างนะฮะเพราะว่าเท่าที่ทราบข้อมูลมาครับขณะนี้ ร่างกายเนี่ยผู้ที่บริจาคเนี่ยยังไม่เพียงพอนะฮะเพื่อที่จะให้ทางนักศึกษาแพทย์พยาบาลเนี่ยจะได้ไปเรียนรู้นะครับยังไม่เพียงพอแล้วแจ้งจากทางผู้เกี่ยวข้องบอกว่าต้องการบริจาคอยู่นะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่มีความประสงค์จะบริจาคร่างกาย อย่างน้อยก็ ไม่ได้สูญเปล่านะฮะยังมาทำเป็นประโยชน์มาศึกษานะฮะเพื่อให้นักศึกษาได้มาเรียนรู้นะครับ ช่วงนี้เรามาสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานิดหนึ่งยังพอมีเวลาเหลือนะครับ คือเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนตอนดึกๆเนี่ยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะฮะ บางท่านก็ยังไม่ทราบข้อมูลนะครับขอทวนย้อนหลังไปนิดหนึ่งนะครับเมื่อคืนเวลาประมาณตี 3นะครับ ได้เกิดอุบัติเหตุ ในท้องที่สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์นะครับ ก็คือมีรถชนกันฮะ มีเสียชีวิต3ศพครับบาดเจ็บ1นะครับเหตุเกิดเนี่ยเมื่อคืนเวลาประมาณตี 3นะครับ บริเวณถนนสายรังสิตนครนายกด้านขาออก หน้าสะพานลอย คล้ายๆเป็นสะพานข้ามคลอง เข้าโรงงานเทยินคลอง2นะครับในตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับ จากการตรวจสอบมีความคืบหน้าตอนนี้ทราบรายชื่อผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตด้วยนะครับ มีรายงานเข้ามาล่าสุดประมาณตี 5นะฮะมีรายชื่อแล้วนะครับ ก็คือเหตุเกิดจากกรณีรถบรรทุก รถเก๋งฮะไปชนรถบรรทุก6ล้อซึ่งเป็นบรรทุกน้ำแข็งนะครับ บนถนนสายรังสิตนครนายกเนี่ย ส่งผลมีผู้เสียชีวิตคาที่นะครับ3ศพ และบาดเจ็บสาหัสนะครับ และยังไม่ทราบชื่อผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตทั้งหมดตอนนี้ทราบชื่อเลยนะครับ มีรายชื่อดังนี้นะครับ ความคืบหน้าเข้ามาล่าสุดคือร้อยตำรวจเอกปัญญาเหล็กดีนะฮะพนักงานสอบสวนสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เนี่ย ได้แจ้งรายชื่อผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเข้ามานะครับ ผู้ เสียชีวิตเป็นศพนะฮะทั้ง3รายเนี่ยกระเด็นออกมาจากนอกรถ2รายนะครับ คือนะฮะ ร้อยตำรวจตรีคำผิวพิสัยนะฮะ นี่คือกรณีผู้เสียชีวิตนะครับชื่อร้อยตำรวจตรีคำผิวพิสัย เป็นเจ้าที่ตำรวจนะครับอายุ71ปี นะครับอายุ71ปี อยู่บ้านที่ 209/2 หมู่ 2 แขวงทุ่ง2ห้อง เขตหลักสี่กรุงเทพนะครับ อีกรายหนึ่งครับชื่อนายประสิทธิ์ศรีโชคอายุ69ปีครับ อยู่บ้านที่ 37/1059 หมู่ 4 ตำบลคลอง3อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีครับ ติดและมีอีกศพหนึ่งครับ ติดอยู่เบาะหน้า ตอนช่วงหน้าที่นั่งกับข้างๆคนขับนะคือ นายนฤทธิ์สุวรรณดีนะฮะนายนฤทธิ์สุวรรณดี อายุ55ปีครับอยู่บ้านที่2หมู่3ตำบลป่าหวายอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ซึ่งเจ้าที่ต้องใช้เครื่องตัดถ่าง นำร่างทั้งหมดที่เป็นศพเลยครับออกมา ด้วยความทุลักทุเลนะฮะ และก็ส่งศพมอบให้สถาบันนิติเวช โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรังสิตนะฮะผ่าพิสูจน์อีกครั้งนะฮะ นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บสาหัสนะครับนำส่งโรงพยาบาลประชาธิปัตย์ ทราบชื่อต่อมาฮะชื่อนายกิตติพัฒน์บุญชม อายุ22ปีนะครับเป็นชาวตำบลคลอง3อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับชื่อนายกิตติพัฒน์นะครับ นามสกุลบุญชม22ปีครับ จากการสอบสวนนายประทวนคลังสอง อายุ47ปีนะครับ เป็นชาวอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเป็นคนขับรถบรรทุก ซึ่งบรรทุกน้ำแข็งเนี่ยนะครับ บอกว่า กำลังจะบรรทุกน้ำแข็งไปส่ง น้ำแข็งที่ลาดพร้าวครับ เมื่อคืนดึกๆเนี่ยนะฮะ ขับมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยซึ่งเป็นจุดยูเทิร์นนะจุดกลับรถนะครับ อยู่ตรงข้าม กับ หน้าสะพานข้ามคลองเข้าโรงงานเทยินคลอง2นะครับ จู่ๆนะครับกำลังจะยูเทิร์นกลับรถมีรถเก๋งขับมาอย่างเร็วเลยนะครับ และมาชน ชนทั้งกรวยยาง และเครื่องกั้นพลาสติกสีส้มนะฮะกรวยสีส้มและก็ยางสีส้มที่กั้น เส้นทางเนี่ยช่องแบ่งนะครับ ที่เจ้าที่กั้นไว้นะครับ แล้วก็พุ่งมาชนกับรถบรรทุกของตนเองเนี่ยเป็นรถบรรทุก6ล้อบรรทุกน้ำแข็งจะไปส่งที่ลาดพร้าวนะครับ จนมีผู้เสียชีวิตดังกล่าว อันนี้ไม่ต้องสงสัยครับคือซิ่งฮะขับมาอย่างเต็มที่เลย อันนี้ก็เรียกว่า น่าจะประมาทนะครับถ้าไม่เร็วขนาดนี้ครับอะไรจะเร็วขนาดนั้นคือขับมาเร็วมากนะฮะ คงจะเอาไม่อยู่นะครับอันนี้เป็นอุทาหรณ์สนใจนะฮะขับรถด้วยความประมาทขับเร็วเกินไปนะครับ ตายคาที่3ศพสาหัส1นะฮะ น่าเสียดายนะฮะอันนี้ ผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนี่ก็จำนวนเยอะนะฮะก็ขอแสดงความเสียใจกับทางญาติๆด้วยนะครับ เหตุเกิดเมื่อคืนนี้ดึกๆประมาณตี 3นะครับรายชื่อออกมาเมื่อเช้านี่ฮะอันนี้รายชื่อเข้ามานะครับแจ้งเข้ามาต้องขอขอบคุณผู้ที่ส่งเข้ามานะครับ และขอขอบคุณเจ้าที่ตำรวจนะครับโดยร้อยตำรวจเอกปัญญาเหล็กดีนะฮะพนักงานสอบสวนสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์นะครับที่รังสิตนะครับ และมีเหตุเพลิงไหม้เมื่อคืนนี้นะครับเมื่อคืนประมาณ5 ทุ่มเกือบจะ6 ทุ่มนะฮะเกือบเที่ยงคืนนะครับ ที่คลองเตย นะครับเวลา 5 ทุ่ม 55 นาทีเมื่อคืนเนี่ย มีเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์3ชั้นครับ ภายในชุมชนท่าเรือคลองเตยนะครับถนนสุนทรโกษาซอย 8 แขวงและเขตคลองเตย ที่เหตุเป็นตึกแถว3ชั้น3คูหา อยู่ตรงข้ามสนามฟุตบอลการท่าเรือนะครับ เพลิงลุกไหม้ชั้นบนของอาคารดังกล่าว ที่ใช้เจ้าที่ใช้เวลาประมาณ 20 นาที จึงสามารถควบคุมเพลิงมาได้นะครับตรวจสอบไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ จากการ ตรวจสอบเนี่ยตึกนี้เป็นสำนักงานทนายความ3คูหาฮะ เปิดเป็นสำนักงานทนายความเพลิงลุกไหม้เสียหายทั้ง3คูหาและก็เสียหายบางส่วนนะครับ ตอนเกิดเหตุนี้มีกลุ่มควันเกิดขึ้นชั้นบนของอาคารเนี่ย มีคนตะโกนนะครับบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้ให้คนภายในวิ่งออกมานะครับ โชคดีนะครับที่ ขณะ ผู้คนกำลังจะนอนนะฮะหรือบางคนนอนแล้วประมาณ5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืนเนี่ยครับ วิ่งออกมานะฮะ วิ่งหนีตายออกมาได้ทันนะครับก็ถือว่าโชคดีไปแต่ก็เสียหายพอสมควรนะครับทั้งหมด3คูหาครับ ส่วนสาเหตุและค่าเสียหายอยู่ระหว่างการสอบสวนของสน.ท้องที่นะครับ เหตุเกิดเมื่อคืนเนี่ยนะครับ ในท้องที่สน.ท่าเรือครับเป็นเขตรับผิดชอบครับ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ไปดูข่าวกีฬาบ้านเรานิดหนึ่งนะฮะ มีข้อมูลเข้ามาวันนี้จะมีการเตะฟุตบอล ไทยลีกนะครับ วันนี้มีการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก นะครับ กิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับหวังยึดจ่าฝูงศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก นะครับ โดยจะเตรียมเปิดบ้านเก็บ3แต้มจากโปลิสเพื่อนตำรวจให้ได้นะฮะในวันนี้นะฮะค่ำวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้จะมีการแข่งขันหลายคู่เดี๋ยวขอดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับวันนี้ มีหลายคู่นะครับ ศึกฟุตบอล โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2014 วันนี้นะครับวันเสาร์นี้นะฮะมีโปรแกรมเตะ 6 คู่ครับ โดยคู่ที่น่าสนใจจะเริ่มเวลา 18 นาฬิกานะครับมังกรไฟก็คือ BEC เทโรสนะนะ BEC เทโรศาสนะนะครับอันดับ 5 ของตารางนะครับ จะ เปิดสนาม เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษานะครับ รับการมาเยือนของปราสาทสายฟ้าครับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอันดับ 4 ของรายการนะครับ อันนี้ก็ตามนี้นะครับอีกคู่นะฮะในเวลา 18 นาฬิกานะครับเป็นทีมสุพรรณบุรี FC ทีมบ๊วยของตารางนะครับ เล่นที่สนามบ้านตัวเองให้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับสนามกีฬาสุพรรณบุรีพบกับกระต่ายแก้วคือบางกอกกลาส FC รองจ่าฝูงครับ ส่วน เวลา 1 ทุ่มนะฮะ จะเป็นอีกคู่หนึ่งฮะกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับจ่าฝูงของตารางนะครับ เปิดบ้านสนาม SCG Stadium นะครับเจอกับโปลิสเพื่อนตำรวจ ซึ่งอยู่อันดับ 3 ของตารางนะครับ และก็อีก 3 คู่ที่เหลือนะครับมีทีมนกใหญ่พิฆาตก็คือชัยนาทฮอร์บินนะครับอันดับ 8 ของตาราง เปิดบ้านรัง เขาพลองฮะเขาพลองสเตเดียมนะครับ พบกับ กรูปีอันตรายก็คือศรีสะเกษอันดับ 4 ของตารางนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งฮะ ฉลามชนนะครับชลบุรี FC อันดับ 3 เปิดบ้าน ที่ชลบุรีครับสเตเดียม รับการมาเยือนของราชบุรีมิตรผล FC อันดับ 6 นะครับ และก็อีกคู่สุดท้ายนะครับอาร์มี่ยูไนเต็ดนะครับพบกับ ฮัลโหลก็คือทีม TOT SC อันดับ 7 อันดับ 17 ขอไปอันดับ 17 ของตารางนะครับอันนี้ก็ เล็กๆน้อยๆฮะสำหรับผู้ที่สนใจจะชม กีฬาบ้านเราก็คือฟุตบอลไทยลีกนะฮะไทยพรีเมียร์ลีก ในศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ 2014 วันนี้มีทั้งหมด 6 คู่นะฮะ6 คู่นะครับก็ตามนี้ครับสำหรับผู้สนใจติดตามรับชมนะครับ ช่วงนี้หมดเวลาพอดีต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรายการมาโดยตลอดนะฮะและ ติดตามรับชมในวันพรุ่งนี้นะครับ กับคุณฝนนะครับ2ช่วงรายการ ผมธีรพงษ์บัวทองสวัสดีครับ